ยาว
เอาออกซิเจนให้พี่หมวยก็พาเขาหน่อยนะที่เป็นสายๆนี่คือการเอาออกซิเจนให้
ค่ะค่ะ
จะถ่ายให้เฉพาะคลิปช่วงนี้อืม
ค่ะ
แล้วก็ตัดสายสะดือเนี่ยผ้าเขาหน่อยแล้วกันนะให้ออกซิเจนแล้วก็ตัดสายสะดือ ออกซิเจน อืม ไอ้แข็งแรงนะเนี่ย
แข็งแรงแข็งแรงคว้าสายเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจับสายเนี่ยเนี่ย
แข็งแรงมากมากเลยเอออันน่ะ
ลืมตาแป๊บเลยเลยลืมตา
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง แข็งแรงจริงๆ อืม
หน้าเหมือน
เนี่ยจะถ่ายให้เฉพาะคลิปตรงนี้นะคะ
เหมือนพ่อหรือเหมือนแม่ไม่รู้ นั่นแน
โอ้ย่แน่แน่ช่วยช่วยเออช่วยจับออกซิเจนอีกนั่นนั่น
มือจับนี่แน่แน่
อ่ะสวัสดีครับเห็นยัง
เหมือนเลยนะ
เหรอ
หน้าเหมือน
เป็นพ่อเหรอ
ยืนหน้าอยู่
พ่อลุ้น
เหมือนเหมือนเลยเหมือนเลยนะหน้า
นั่นแน่แน่แน่โอ้โอ้
อืมเอาเอาเอาไม่ต้องเช็ดลูกเดี๋ยวให้ป้าป้าก็เช็ดให้เออ
โอ้
ป้าป้าก็เช็ดให้เอง โอ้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 นี่แน่
โอ้แรงจริง
บล็อกบล็อก
บล็อกบล็อก
แข็งแรงไหมล่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาผ้าออกกันเลย
ร้องร้องตัวแดง
ให้แม่ดูให้แม่ดู
ลูกเช็ดลูกนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆแม่หน่อยนะเดี๋ยวถ่ายรูปให้เอาไว้ใกล้ๆแม่หน่อย อ่ะเดี๋ยวนะคะ